สวัสดีค่ะเพื่อนๆแนนนะคะจากสวนลำไยธนพรนะวันนี้แนนก็ จะมาแนะนำในส่วนของเวอร์เนียค่ะเห็นเพื่อนๆหลายคนนะเห็นแนนใช้เวอร์เนียเอาไปใช้ที่สวนนะคะหลายๆคนก็สนใจนะคะถามว่าเวอร์เนียราคาเท่าไหร่แนนซื้อที่ไหนซื้อได้อย่างไร ประสิทธิภาพการใช้งานเป็นอย่างไรนะคะเดี๋ยววันนี้แนนจะมารีวิวคร่าวๆนะคือตอนนี้แนนซื้อเวอร์เนียมาทั้งหมด2รุ่นนะคะ2ยี่ห้อนะคะคือ1เลยเป็นแบบ no brand แบบนี้เลยค่ะ no brand นะคะไม่มียี่ห้ออะไรทั้งนั้นนะ ขอปรับกล้องลงนิดนึงเข้าเรื่องกันเลยนะ no brand มาดูกันหน้าตา no brand ก็จะมีคู่มือการใช้นะคะ เป็นแบบภาษาอังกฤษนะคะมาเป็นแบบนี้ อุปกรณ์แบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ ตัวเป็นสแตนเลสนะแล้วก็ตัวดิจิตอลเนี่ย ตัวนี้จะเป็นพลาสติกค่ะ ความแข็งแรงความทนทนนะ เท่าที่เราดูเนี่ยประเมินด้วยสายตาเนี่ยความแข็งแรงเนี่ยก็ค่อนข้างสูงนะคะมีทั้งวัด ภายนอกวัดภายในเลยนะคะได้ทั้งหมด6นิ้ว นะคะเพื่อนๆ ส่วนอีกแบบหนึ่งอันนี้เป็นแบบมีแบรนด์นะ อิงโก้นะคะผิดถูกยังไงไม่รู้นะเจ้าของแบรนด์อโหสิแนนด้วย แนนไม่ได้ช่ำชองเรื่องของแบรนด์ของเครื่องมือช่างสักเท่าไหร่นะคะอันนี้แพ็กเกจมาสวยมากเลยนะคะกล่องสีเหลืองอมส้ม นะคะเปิดกล่องออกมานะคะ นี่มีคู่มือการใช้เป็นภาษาอังกฤษ เหมือนกันนะคะ เรื่องของการใช้งานหน้าหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ มาในแพ็กเกจที่สวยนะคะแถมถ่านมาให้ด้วยมีถ่านแถมมาให้ด้วยโอ้นี่ช่องใส่ถ่านนะคะ นี่นะคะแกะออกมา สวยงามนะคะอันนี้ขนาด6นิ้วเหมือนกันวัดภายในภายนอกนะคะเลือกรูปแบบการวัดนะคะได้เหมือนกันนะคะ นี่เลยนะคะอันนี้แนนรีวิวแบบไม่ได้ละเอียดนะเพราะว่าเพื่อนๆหลายคนอะหลักๆส่วนใหญ่แล้วอะที่เราใช้กันก็คือเราจะเอาไปวัดขนาดของลูกลำไยใช่ไหมคะทีนี้ วันนี้แนนไม่ได้อยู่ที่สวนแต่แนนนะพกลำไยมาด้วยเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ มาแล้วนะคะแนนก็ เก็บลำไยมาด้วยนะคะเพื่อจะได้ให้เพื่อนๆเนี่ยได้ดูวิธีการวัดนะสำหรับเราชาวสวนเนี่ยเราจะได้ดูวิธีการวัดลำไยเบื้องต้นนะถ้าเกิดเป็นในตามสัญญาของลงนะคะลงเขาจะเลือกวัดลำไยในส่วนที่แคบที่สุดโดยปกติผลไม้เนี่ยถ้าเป็นลำไยเนี่ยเขาก็จะ ออกมาจากขั้วเนาะเพื่อนๆออกมาจากขั้ว ในส่วนที่กว้างที่สุดจะเป็นด้านนี้ ตามกว้างจากซ้ายไปขวา ตูดวางพื้นขั้วอยู่บนซ้ายไปขวาของผลนะคะมันคือด้านที่กว้างที่สุดของผลไม้แต่ด้านที่แคบที่สุดก็คือจากขั้ว ลงมาจนถึงผลค่ะวิธีการวัดนะคะเราก็จะวัดจากขั้วลงมาถึงผลส่วนวิธีการใช้ในส่วนของเวอร์เนียเดี๋ยวแดนจะเข้ามาอธิบายเพื่อนๆนะ ถ้าเพื่อนๆได้เวอร์เนียมาแล้ว ลืมบอกเลยอันนี้ราคาเท่าไหร่อันนี้แนนสั่งจากอินเทอร์เน็ตนะคะทั้งสองอันนี้เลยแนนสั่งจากอินเทอร์เน็ต Lazada เหมือนเดิมนะคะ ไม่ได้โฆษณาให้ Lazada นะอันนี้สั่งจากอินเทอร์เน็ตมาใช้งานเองคือแนนไม่รู้ว่า มีแบรนด์กับไม่มีแบรนด์เนี่ยการใช้งานเนี่ยเขาดีไม่ดียังไงในเรื่องของ ความเสถียรบวกลบมากน้อยแค่ไหนหรือว่าพอๆกันก็เลยต้องสั่งมา2อย่างค่ะเพื่อที่จะเอามาเปรียบเทียบกันดูนะคะ รู้อะไรไม่สู้ ลองใช้เองนะคะรู้จากรีวิวเพื่อนๆอาจจะไม่เท่าไหร่แต่ถ้าเกิดเราได้ลองมาใช้เองแล้วอันนี้แน่นอนค่ะค่ะก็มาเริ่มกันเลยนะคะแนนจะลองแบบ no brand ก่อนนะ no brand วิธีการใช้ no brand เพื่อนๆมันจะมีปุ่ม on off ปรับโฟกัสนิดนึง เรากดปุ่ม on off นะคะ ตอนนี้จะขึ้นเราจะตั้งหน้าปัดตรงนี้ทุกครั้งนะคะจะตั้งให้เป็นศูนย์คือตรงนี้เลย กดให้เป็นศูนย์ ตัวการเลื่อนวิธีการจับนะ เราจะใช้ตัวนี้นี่ตรงนี้นะคะเลื่อนเข้าเลื่อนออก แล้วเราก็จะเช็คจากตัวเลขตรงนี้อีกทีหนึ่งว่ามันถูกต้องไหมมันใกล้เคียงไหมเราเลื่อนเข้ามาจนถึงสุดภายในและดันเข้ามาจนสุดละ มันเป็นศูนย์ให้เราหรือเปล่านะคะติดลบแล้วก็คาลิเบรตมันครั้งหนึ่ง กดให้มันเป็นศูนย์ทุกครั้งก่อนที่เราจะเลื่อนออกนะ ถึงวิธีที่เราจะมาวัดกันแล้วนะคะ พอดีแนนใช้กล้องจากโทรศัพท์มือถือเนาะเรื่องของการโฟกัสมันอาจจะไม่ได้ดีมากเราจะมาลองอยู่ที่เท่าไหร่ 2.3 2.4 มิลอันนี้มันเป็นลำไยของแนนที่มันไม่ค่อยได้มาตรฐานนะคะแนนก็เลยจะเอา เด็ด มาเลี้ยงเด็ก ที่โรงเรียนแถวแถวบ้านนะเป็นเด็กโรงเรียนอนุบาลค่ะ นั่นก็จะวัดคร่าวๆ ได้อยู่ที่เท่าไหร่ 25แนนมีในส่วนของขนาดที่แนบสัญญาของลงด้วยนะ เดี๋ยวแนนจะแปะให้ดูว่าขนาด 25.37 เนี่ยมันขึ้นเบอร์อะไร นี่แนนวัดจากขั้วนะเพื่อนๆ เห็นไหมวัดจากขั้วเข้ามา เห็นไหมขั้วมาถึงตูด จับให้พอดี 25.36 37 ความจริงมันต้องเด็ดค่ะ เด็ดแล้ววัดมันจะง่ายที่สุด ชัวร์ที่สุดนะคะ แต่แนนยังไม่อยากเด็ดไง เดี๋ยวแนนจะเอา ไปเป็นช่อๆอย่างนี้เลยนะคะ 25.36 อันนี้ no brand นะ ในส่วนของ มีแบรนด์ เหมือนกันค่ะ ปุ่ม on off ขึ้นมาเป็นศูนย์กด calibrate ครั้งหนึ่งเพื่อความชัวร์ของเรานะคะ เพื่อนๆในส่วนของ การวัดเนี่ย ที่เราวัดเนี่ยเราจะวัดเป็นรูปแบบของ มิลลิเมตร เท่านั้นนะมิลลิเมตรอักษรย่อของมันคือ mm mm เพื่อนๆต้องดูด้วยนะว่ามันขึ้น mm หรือเปล่า ถ้าไม่ขึ้น mm นะเพื่อนๆกดให้มันเป็น mm นะเดี๋ยวนั้นปรับไปที่ศูนย์ก่อน มันสะท้อนใช่ไหมคะ เราไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยเราจะวัดลำไย mm เท่านั้นนะคะเข้าใจง่ายสุดแล้ว mm เท่านั้นเพื่อนๆดูให้เป็น mm เลยคุณพี่คุณป้าคุณน้าคุณอาทั้งหลายดูให้เป็น mm เลยแล้วเราก็เลื่อนตรงนี้นี่ตรงนี้นะคะเลื่อนหมุนออกมา สักประมาณเท่าไหร่10ละ เราจะเอาสัก20 22 25อ่ะ ลำไยลูกเดิมนะ วัดจากขั้วเข้ามา ปุ๊บ 25.25 นะคะ นี่เลยที่แดนวัดนะจากขั้ว เนี่ยวัดแล้วเราก็เลื่อนเข้ามาให้พอดี 25.63 เท่ากันเท่ากันนะคะเพื่อนๆเมื่อกี้ก็ 25.63 บวกลบนิดหน่อย นะคะ อันนี้เป็นวิธีการวัดง่ายๆในการวัดลำไยนะเพื่อนๆก็ทำได้เองนะคะเราพกเวอร์เนี่ยไปอันนึงเราก็เดินตรวจแปลงนะคะทำสถิติไว้ทำสัญลักษณ์ไว้ช่อนี้พวงนี้ลูกนี้มันมีพัฒนาการไหมนะคะอันนี้ แนนก็ได้มากับตัวแนนก็มองว่า ถ้าเรา ทำการวัดโดยที่ใช้ความรู้สึกหรือใช้มือสัมผัสเนี่ยมันอาจจะไม่ 100% แต่ถ้าเกิดว่าเรามีเครื่องมือที่สามารถตรวจสอบได้ในการวัดเนี่ยเราก็จะได้ไม่ต้องไม่มีปัญหากับผู้ซื้อเราเป็นผู้ขายเราก็ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะคะทั้งผู้ซื้อผู้ขายผู้จ่ายตังค์อันนี้มันก็ว่ากันด้วยของตัวเลขเลยเนาะ มาตรฐานไปทั่วโลกแน่นอนนะคะคลิปนี้นะคะก็ แนนจะมาตบท้ายในเรื่องของราคานะหลังจากที่เราคุยกันเรื่องของการวัดนะเดี๋ยวแนนจะสรุปให้เพื่อนๆฟังอีกทีนึง ในส่วนของเวอร์เนีย ดิจิตอล แบบหน้าจอดิจิตอลนะคะแสดงตัวเลขนะคะอันดับแรกเลยเพื่อนๆนะคะ ถ้าซื้อมาอันดับแรกเลย เราจะเน้นวัดเดี๋ยวขอปิดก่อนนะ เราจะเน้นวัดในส่วนของ มิลลิเมตรนะคะ mm นะคะใช้ตัวอักษร mm นะคะอันดับแรกเพื่อนๆซื้อมาเปิดก่อน เช็คค่า calibrate ให้เป็น0นะคะแล้วก็ดูตัวอักษรด้วยว่าตัวอักษรในหน้าจอของเรามันเป็น mm ไหมนะคะ ดูตัวนี้นะเนี่ยที่มันขึ้นต่อจากตัวเลขอ่ะมันเป็น mm ไหมถ้าไม่เป็น mm ด้านบนมันจะเป็นปุ่มให้เรากดเลือกค่ะซึ่งมันจะมีหน่วยการวัดเนี่ยอีกหลายแบบหน่วยมากๆเลยนะคะอันนั้นเพื่อนๆไม่ต้องสนใจชาวสวนอย่างเราใช้ mm พอนะคะเพื่อนๆกดให้ได้เป็น mm วิธีการเลื่อนคือปุ่มตรงนี้นะเราต้องหมุนออกค่อยๆเลื่อนหมุนนะคะ มือไม่ต้องไปจับอะไรเลยเราใช้มือข้างที่ถนัดเลื่อนออกเท่านั้นนะคะแล้วเราก็เช็คมาตรฐานไปด้วยกับแถบแสดงไม้บรรทัดนี้ด้วยนะคะใกล้เคียงกันไหมนะคะเราก็เลื่อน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 มาเลยถ้ามันอยู่ที่ประมาณ 19-20 มันใกล้เคียงไหมมันมีความคลาดเคลื่อนมันมีความ error ของตัว เครื่องมือของเราไหมนะคะอันนี้เป็นต้นนะคะ การวัดได้ถึง6นิ้วเลยนะเพื่อนๆแต่ลำไยเราใหญ่ไม่ถึงหรอกของเราจะอยู่ที่ประมาณ 2.5 2.6 2.7 2.8 จนถึง3นะคะ3เซนเท่านั้นไม่เกินนี้นะคะนั่นก็อยากให้เพื่อนๆมีติดบ้านไว้นะคะสำหรับชาวสวนเราจะได้มีอุปกรณ์ในการวัดที่ไม่ต้องไปเถียงกับลงไม่ต้องไปเถียงกับคนซื้ออีกต่อไปแล้วนะคะถ้าเราไม่ดีเราก็ต้องปรับแก้ไขด้วยตัวเราเองนะคะ โอเคค่ะเราจะมาคุยกันต่อในเรื่องของราคานะคะสำหรับ No Brand แนนสั่งซื้อจากทางอินเทอร์เน็ตนะคะสำหรับ No Brand พับเก็บก่อน ปึ๊บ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 No Brand นะคะ ปิดก่อนNo Brand นะคะ ความยาว6นิ้วเท่ากันอันนี้แนนซื้อมา250 บาทนะคะความจริงมันก็มีหลายเกรดนะมีตั้งแต่100 กว่าบาทแต่ว่าแนนเลือกแบบกลางๆนะคะกลัวมันจะแบบ ความ error มันสูงนะคะโอเคเท่ากับอันนี้ผ่านนะผ่านนะเพื่อนๆ เน้นให้ผ่านเลยในเรื่องของการวัดใช้ได้ ใช้ได้ค่ะ นะคะในส่วนของ นี่แถมถ่านให้ด้วยนะ คือทุกยี่ห้อทุกกล่องมาเนี่ยจะแถมถ่านให้เราหมดเลย แพ็กเกจจิ้งนะคะ no brand ในส่วนของมีแบรนด์ Ingo ใช่ไหม Ingo นะคะผิดถูกขออภัยนะแนน ไม่ได้เก่งมาก Ingo รูปแบบสีสัน packaging สวยงามนะคะ ตัวความมั่นคงของตัวหน้าจอเนี่ยจะค่อนข้างแข็งแรงแล้วก็ดูมั่นคงมากนะคะเนื้อตัวสแตนเลสเนี่ยจะใกล้เคียงกันมากเลยนะคะสำหรับมีแบรนด์กับไม่มีแบรนด์นะคะแต่ว่าเรื่องของน้ำหนักในส่วนของหน้าจอเนี่ยก็ค่อนข้างสูงกว่าแต่ว่ามันก็ดูแข็งแรงมันดูเข้มแข็งอ่ะมันดูเหมือนผู้ชายมีกล้ามนะคะก็ดูมันน่าจะถึกทนดีแต่ในเรื่องของอายุการใช้งานหรือการทำตกหล่นเนี่ยแนนยังไม่รู้นะเพราะแนนก็ไม่กล้าทำตกกันแนนก็ยังอยากจะใช้อยู่เพราะว่าแนนยังต้องไปวัดลำไยของแนนก็ต่อนะคะเพราะว่าลำไยเนี่ยเป็นไงส่วนไอ้พวงนี้มันเป็นพวงตกเกรดนะคือผิวมันไม่ได้ ยังไงคือไอในพวงที่แขวนอยู่ตามต้นตอนนี้คือผิวมันเหลืองสวยกว่านี้มากอันนี้คือหมองแล้วก็เลย เอาออกมาเอาไว้ไปแจกโรงทานให้เด็กๆนะคะอันนี้ แล้วก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งอันนี้คือเป็นมีลายๆนิดนึงนะคะอันนี้คือ ที่เราดึงออกมาเนี่ยมันเป็นต้นที่เราทำทดลองซึ่งเราก็แจ้งกับผู้ซื้อทุกเจ้าแล้วว่า2แถวสุดท้ายอันนี้คือ มันไม่ได้ขายนะเพราะว่าอันนี้มันเป็นรุ่นต้นทดลองของเรานะคะ มาที่กลับมาที่มีแบรนด์นะคะมีแบรนด์ตอนนี้นะราคาที่แนนซื้อมาอยู่ที่670 บาทรวมส่งนะคะแนนสั่งซื้อในอินเทอร์เน็ตจากเว็บ Lazada นะถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะก็ไปหาซื้อมาได้เลยนะคะ สรุปอีกทีในเรื่องของการวัดลูกลำไย แนนเด็ดมา1ลูกนะคะสำหรับลำไย1ต้น นะเด็ดมา1ลูกนะคะลำไย1ลูกวิธีการวัดนะคะในสัญญาเขาจะบอกว่าวัดในส่วนที่แคบที่สุดในส่วนที่แคบที่สุดเท่าที่เราประเมินได้คือตอนนี้ก็คือจากขั้วผลลงมาที่ท้ายผลนะคะเพื่อนๆวิธีการวัดก็คือวัดจากขั้วผลลงมาที่ท้ายผลนะ เราจะกลับมาให้เพื่อนๆดูกันอีกรอบนึงตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด นี่นะคะ วัดแบบนี้ก็ได้นะ แล้วเราก็ วัดให้พอดี วัดแบบนี้ก็ได้นะคะ อันนี้ได้อยู่ที่ 24.77 นะคะมิลลิเมตรนะคะเพื่อนๆ อยู่ที่ประมาณ2เซน 2เซน4มิล กับจุด77อีกนะคะ <laughs> มัวมัวไปนะคะ ก็เอาเป็นว่าเลขนี้ เบอร์อะไรเอ่ย เลขนี้อยู่ที่เบอร์4แล้วนะเพื่อนๆ ลำไยเบอร์4ค่ะและเดี๋ยวแนนจะแนบนะในส่วนของ การวัดขนาดของลงนะคะว่าแต่ละเบอร์เนี่ยเขาแยกเนี่ยเขาใช้ขนาดตั้งแต่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่บ้างโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปง่ายๆแล้วก็แนนก็ไม่ได้เก่งอะไรมากแต่แค่แนนมองว่าแนนต้องเริ่มทำและเพื่อที่ว่าเพื่อนๆชาวสวนอย่างเรานะคะก็จะได้มีอุปกรณ์ ในการใช้วัดขนาดของลูกลำไยทุกคนนะคะจะได้ทำงานง่ายขึ้นคนซื้อทำงานง่ายขึ้นคนขายทำงานง่ายขึ้นชาวสวนเราก็ทำงานง่ายขึ้นค่ะนั่นคิดว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็กด subscribe ให้แนนด้วยนะแนนจะมีช่อง YouTube ด้วยแนนคิดว่านี่น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆด้วยในอนาคตนะคะคลิปนี้ก็ลาไปก่อนค่ะนอกจากวัดลำไยนี่ก็คือเราใช้วัดทุกอย่างที่เราอยากวัดได้เลยนะในเครื่องมือช่างเขาก็ใช้วัดกันเยอะเลยนะวัดน็อตวัดเกียร์วัดอะไรวัดสารพัดเลยค่ะมีทั้งวัดด้านนอกวัดด้านในแต่วันนี้เราคุยเรื่องลำไย เอาวัดอันนี้ไปก่อนนะส่วนอันนี้เรายังไม่คุยกันนะคะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแนนก็ต้องลาเพื่อนๆไปแล้วนะคะก็ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามนะคะวันนี้เราก็จบในเรื่องของ เวอร์เนียดิจิตอลแล้วนะคะก็ขอให้เพื่อนๆนะคะ ที่ อยากได้นะคะก็ ไปจัดเลยค่ะนะคะวันนี้ก็ลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย